วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอน ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเปิดสอนสองแผนกวิชาคือ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และแผนกวิชาการบัญชี แต่เดิมวิทยาลัยได้ชื่อว่า วิทยาลัยการอาชีพแม่ฮ่องสอน ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงพระราชทานนาม นวมินทราชินีให้แก่วิทยาลัย จึงได้ใช้นาม วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอ่อนอนงชมก้อน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอน และแต่งตั้งครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการประกอบด้วย นางทิตานันท์ชมพูวีรกุล ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายชัชวาลขวาแสน ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวจุฑามาศบัวขาว ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และนางสาวนายนาดวงบาท ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ปัจจุบันวิทยาลัยเปิดสอน สองระดับชั้น หก สาขาวิชา แบ่งเป็น ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับประกาศนียบัตรอาชีพชั้นสูง ปวส ประกอบด้วย สาขาเครื่องกล สาขาไฟฟ้ากำลัง สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาการบัญชี สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งนี้ยังเปิดสอนการฝึกอบรมวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นหลากหลาย หลักสูตรทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการ หลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยมีการดูแลผู้เรียนตั้งแต่ก้าวเข้าสู่รั้ววิทยาลัย โดยมีการตรวจยานพาหนะ การสวมหมวกนิรภัย มีการแต่งตั้งครูเจ้าหน้าที่ดูแลนักเรียนตามจุดตรวจต่างๆเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการทำกิจกรรมหน้าเสาธง มีครูเวรให้ความรู้ให้คำแนะนำ มีการพบครูที่ปรึกษา การตรวจเครื่องแต่งกายจากงานปกครอง กิจกรรมครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนักเรียนนักศึกษา การประกอบอาหารให้นักเรียนในหอพักในโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรี การตรวจเยี่ยมหอพักเพื่อดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความเป็นอยู่ ทั้งนี้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทั้งในด้านพุทธพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัย ตามแนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ภายใต้กิจกรรมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ซึ่งมีกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนต่างๆ ดังนี้ การประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ ทักษะวิชาชีพพื้นฐาน การอบรมให้ความรู้การขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนช่วงเทศกาล การอบรมด้านวิชาการ การถ่ายทอดวิชาชีพระยะสั้น กิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center การบริจาคโลหิตกับกาชาดจังหวัด การอบรมความเป็นผู้นำ กิจกรรมรณรงค์หยุดรถทางข้าม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมภาษาต่างประเทศ กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมบริการวิชาการวิชาชีพสู่ชุมชน โดยมีผลงานที่ผ่านมาดังนี้ รางวัลการบริหารสถานศึกษาดีเด่น รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ในงานวันครูอาชีวศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลรองชนะเลิศการประกวดมารยาทไทย ระดับภาค ภาคเหนือ รางวัลรองชนะเลิศทักษะยานยนต์แก๊สโซลีนระดับปวส มาตรฐานระดับเหรียญเงิน รางวัลอันดับที่ ห้า ทักษะการออกแบบพัฒนาโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ระดับปวช ประเภททีม ระดับภาค ภาคเหนือ รางวัลอันดับที่ ห้า ทักษะยานยนต์ดีเซล ระดับปวส ประเภททีม รางวัลชมเชยการแข่งขันทักษะการติดตั้งไฟฟ้าและควบคุมไฟฟ้าระดับปวช รางวัลชมเชยการแข่งขันทักษะการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ระดับปวช รางวัลชมเชยการประกวดผู้สาธิตเป็นภาษาอังกฤษ English Demonstration Contest ระดับปวช ปวส ประเภทเดี่ยว รางวัลชมเชยการพูดในที่สาธารณะ English Public Speaking Contest ระดับปวช ปวส ประเภทเดี่ยว รางวัลชมเชยการประกวดผลงาน STEM ศึกษา STEM Education ระดับปวช ประเภททีม รางวัลชมเชยการประกวดเล่านิทานพื้นบ้านประเภทเดี่ยว รางวัลชมเชยทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับปวช ประเภททีม รางวัลชมเชยทักษะโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชีระดับปวส ประเภททีม และรางวัลอันน่าภาคภูมิใจได้แก่ รางวัลชมเชยทักษะงานยานยนต์แก๊สโซลินระดับปวส มาตรฐานระดับเหรียญเงินระดับชาติ รางวัลชมเชยการประกวดมารยาทไทยระดับชาติ และรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับเยาวชนการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าในอาคารระดับภาคเหนือ ผลงานเหล่านี้จึงเป็นการการันตีผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนที่จบการศึกษาแล้วมีงานทำแน่นอน และนี่คือวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอน